ลุงตู่อ้อนชาวปากพนังขอโอกาสเชื่อใจอีกครั้งนั่งนายกรัฐมนตรีขออย่าทะเลาะกันประเทศบอบช้ำมามากแล้วชี้เด็กรุ่นใหม่คิดเร็วต้องค่อยๆสอนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะประธานยุทธศาสตร์และแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติพร้อมด้วยนายธนกรวังบุญคงชนะรองหัวหน้าพรรคนายเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรคและแกนนำพรรคลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชช่วยผู้สมัครหาเสียงซึ่งมีประชาชนรอให้การต้อนรับกว่า ห้าพัน คนค่ะพลเอกประยุทธ์กล่าวว่าพวกเราคนใต้รักแท้รักจริงหรือเปล่ารักแรงหรือไม่และต้องรักผู้สมัครอย่าลำเอียงถ้าเลือกเขตแล้วต้องเลือกพรรคด้วยเลือกสองเบอร์ใช่หรือไม่เพื่อต้องการสสให้ได้มากที่สุดเพื่อเข้าไปทำงานจะได้เป็นครม.ที่แข็งแรงทำงานให้รวดเร็วขึ้นที่ผ่านมาเราเป็นการทำงานร่วมกันหลายพรรคคุยกันรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างบางเรื่องทำแล้วทำอยู่แล้วต้องทำต่อสิ่งสำคัญในวันนี้คือความรักความสามัคคีของคนในชาติเราจะต้องไม่ทะเลาะกับใครเราเคยบอบช้ำมาแล้วใช่หรือไม่จะต้องไม่เกิดขึ้นอีกใช่หรือไม่ต้องพูดจากันที่ดีมีคนหลายช่วงวัยนี่คือครอบครัวหรือเปล่าครอบครัวคนไทยใช่หรือไม่พ่อแม่ต้องฟังลูกและลูกต้องฟังพ่อแม่ต้องผลัดกันไปวันนี้โลกมันเปลี่ยนปรับปรับตัวให้ทันต่อเนื่องเราต้องเคารพผู้ใหญ่และท่านก็เป็นผู้ใหญ่ก่อนที่จะยกมือไหว้ประชาชนและกล่าวว่าสวัสดีครับหลายคนเป็นผู้ใหญ่กว่าผมขณะเดียวกันพลเอกประยุทธ์ยังระบุอีกว่าผมเป็นทหารมาสี่สิบกว่าปีวันนี้ต้องการเป็นนักการเมืองบรรยากาศต่างกันทุกอย่างแต่เป็นทหารพูดแบบนี้ไม่ได้หรอกต้องพูดอีกแบบหนึ่งเพื่อให้ทหารเขามั่นคงและเข้มแข็งพูดกับประชาชนก็อีกแบบหนึ่งแต่ผมรู้สึกว่าชอบแบบนี้มากกว่าแล้วแหละเพราะถามประชาชนว่าอยู่พรรคไหนเนี่ยและกล่าวแซวว่าคนใต้ร้อนแรงเหลือเกินรักแรงร้อนแรงเครื่องติดเร็ววันนี้มาเพราะความคิดถึงเข้าใจหรือไม่คิดถึงจังหู้คนใต้อารมณ์ดีไปตั้งหลายพื้นที่จังหวัดผมเห็นที่หัวเราะเฮฮาร้องเพลงดินแดนภาคใต้ของเราที่น่ารักทุกอำเภอทุกตำบลสำหรับการลงพื้นที่ครั้งนี้นะคะพลเอกประยุทธ์ใช้รถยนต์โตโยต้าอัลพาร์ดป้ายแดงหมายเลขทะเบียนคลคังสามสี่เจ็ดแปดกรุงเทพมหานครในการลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะเศรษฐามั่นใจปราศัยใหญ่ดึงคนยังไม่ตัดสินใจได้เย้ยพลังเงียบไม่ได้เลือกแค่รวมไทยสร้างชาติขอประชาชนเทคะแนนฝ่ายประชาธิปไตยหลังเหนื่อยมาเยอะแล้วนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนระหว่างลงพื้นที่หาเสียงอำเภอเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ภายหลังเสร็จสิ้นกิจกรรมปราศัยเลือกเพื่อไทยให้แลนสไลด์เชียงใหม่เปลี่ยนทันทีเมื่อวานนี้มั่นใจว่าชาวเชียงใหม่จะเทคะแนนให้พรรคเพื่อไทยจังหวัดเชียงใหม่สำคัญที่สุดกับเราจังหวัดหนึ่งถือเป็นบ้านเกิดซึ่งมีผู้สมัครสสสิบเขตเราก็มีความคาดหวังที่จะได้ยกจังหวัดส่วนหากพรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งแต่สุดท้ายกลับมาวังวนเดิมจนอาจวุ่นวายมีความเห็นอย่างไร นายเศรษฐาระบุว่ามั่นใจว่าประชาชนเหนื่อยมาเยอะแล้วในช่วง แปด ปีที่ผ่านมาการเลือกตั้งครั้งนี้สำคัญเชื่อมั่นว่าประชาชนจะให้ฉันทามติกับพรรคการเมืองที่ชื่นชอบส่วนเรื่องความวุ่นวายไม่แน่นอนหรือไม่เป็นธรรมส่วนตัวมองว่าเราต้องมั่นใจในระบบประชาธิปไตยและการทำงานขององค์กรอิสระความระแวงหวาดกลัวก็ต้องมีบ้างทุกคนมีความกังวลแต่ทุกคนมีหน้าที่ต่างกันอีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะเข้าสู่การเลือกตั้งแล้วเรามั่นใจว่าระบบที่เราอยู่จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายส่วนเนื้อหาการปราศัยวานนี้ที่นายเศรษฐาและครอบครัวถูกคุกคามจากการรัฐประหารปี ห้าเจ็ด นายเศรษฐาระบุว่าจริงแล้วการรัฐประหารส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวข้องแต่ถูกเชิญตัวไปและมีการลิดรอนสิทธิของคนไทยส่วนตัวเข้าใจแต่ไม่เห็นด้วยกับการรัฐประหารเพราะเรื่องของการข่มขู่ก็ชัดเจนมีอีกหลายเรื่องแต่ไม่อยากดราม่าตรงนี้อย่างไรก็ตามการเลือกตั้งนี้สำคัญฝ่ายประชาธิปไตยต้องชนะประชาชนต้องเทคะแนนให้ฝ่ายประชาธิปไตยชนะเมื่อถามถึงการเสนอรายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีสามคนของพรรคเพื่อไทยสะท้อนมุมมองของการป้องกันการใช้เทคนิคทางการเมืองใช่หรือไม่นายเศรษฐากล่าวว่าเป็นความหวาดระแวงเพราะเราโดนมาแล้วหลายหนแต่ถือเป็นกลยุทธ์ของเราต้องมีความระมัดระวังในการเดินไปข้างหน้ายืนยันทั้งสามคนพร้อมเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ว่าใครได้รับเลือกอีกสองคนก็ยืนอยู่เคียงข้างส่วนกรณีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลถูกร้องให้ตรวจสอบกรณีถือหุ้นสื่อที่ถือเป็นเทคนิคเตะตัดขาใช่หรือไม่นายเศรษฐาตอบว่ายังไม่ได้ดูข้อเท็จจริงแต่เป็นกำลังใจให้หวังว่าทุกฝ่ายจะได้รับความเป็นธรรมซึ่งส่วนตัวห่วงพรรคการเมืองเสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพียงชื่อเดียวก้าวไกลปล่อยคลิปก๊อกสองปลุกความหวังเปลี่ยนแปลงประเทศหมดเวลาอยู่กับอดีตได้เวลาสู่อนาคตยอดดูทะลุหนึ่งล้านภายในหนึ่งคืนพรรคก้าวไกลได้ปล่อยคลิปวิดีโอชุดที่สองปลุกความหวังประชาชนได้เวลาประชาชนฝันใหญ่ สิบสี่ พฤษภากาก้าวไกลทั้งแผ่นดินหมดเวลาอยู่กับอดีตได้เวลาสู่อนาคตโดยเนื้อหาของคลิปวิดีโอนะคะเป็นการกล่าวถึงปรากฏการณ์ก้าวไกลที่คะแนนนิยมของพรรคก้าวไกลพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วสะท้อนความต้องการและความหวังของผู้คนในสังคมวิดีโอเริ่มต้นด้วยการบอกว่านี่คือโมงยามที่เราจะร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่พรรคก้าวไกลทั้งชัดและพร้อมจุดยืนของพรรคก้าวไกลมีลุงไม่มีเราและมีเราไม่มีลุงนอกจากนี้ยังกล่าวถึงกระแสของพรรคก้าวไกลที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งเกิดจากความเชื่อมั่นว่าเลือกพรรคก้าวไกลจะทำเกิดความเปลี่ยนแปลงในสังคมท้ายคลิปเป็นเสียงของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์และธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจกล่าวว่าเปลี่ยนจากพฤษภาธมิฬพฤษภาเลือดเป็นพฤษภาแห่งความหวังผ่านการเลือกตั้งนี่คือชั่วโมงแห่งความเป็นไปได้ไม่ใช่เวลาที่คนไทยต้องเจียมเนื้อเจียมตัวแต่เป็นเวลาที่พวกเราประชาชนกล้าปักธงให้ไกลฝันถึงประเทศไทยที่ดีกว่านี้ฝันถึงความเท่าเทียมเป็นธรรมในสังคมไทยกล้าคิดกล้าฝันไปกับพวกเรานี่คือโมงยามของความทะเยอทะยานขอโอกาสพรรคก้าวไกล ขอโอกาสพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีเราจะมาเปลี่ยนแปลงประเทศไทยไปด้วยกันและเราจะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ไปด้วยกันทั้งนี้นะคะหลังจากที่พรรคก้าวไกลได้มีการเผยแพร่วิดีโอชุดนี้ในโซเชียลมีเดียมีประชาชนให้การตอบรับเป็นจำนวนมากจำนวนยอดเข้าชมเนี่ยนะคะในทุกแพลตฟอร์มเกินยอดเข้าชมหนึ่งล้านครั้งภายในหนึ่งคืนสำคัญกว่ายอดการเข้าชมคือความคิดเห็นที่ประชาชนเชื่อจริงๆว่าพรรคก้าวไกลเป็นความหวังเช่นพรรคการเมืองของประชาชนจะโดนยุบอีกกี่ครั้งก็ไม่ล่มสลายเพราะถ้าประชาชนยังอยู่พรรคก็ยังคงอยู่ไม่ว่าจะต้องเลือกอีกกี่ครั้งก็จะเลือกก้าวไกลเลือกแล้วและชวนคนใกล้ตัวเลือกด้วยอยากเห็นประเทศไทยในบริบทใหม่เชื่อว่าถ้าได้ก้าวไกลประเทศไทยจะไม่เหมือนเดิมเพราะเราเลือกคนใหม่ไม่ใช่คนเดิมๆนี่ก็เป็นความคิดเห็นนะคะหลังจากที่พรรคก้าวไกลได้มีการเผยแพร่วิดีโอชุดนี้ออกไปค่ะสอดอStyleหอบหลักฐานให้ DSI ปมเล่นพนันสูญ ยี่สิบห้า ล้านบาทมั่นใจไม่ได้ทำผิดเพราะเป็นเพียงผู้เล่นไม่ได้เชิญชวนวันนี้ที่ศูนย์คดียาเสพติดกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI นางสาวพิมรดาแววไทยสงฆ์หรือเส้นได้สอดอStyleยูทูบเบอร์ชื่อดังพร้อมด้วยทนายความและนายสุทธิเรืองวิทยาโชติแฟนหนุ่มเดินทางเข้าพบนายพงศธรอินอำนวยผู้อำนวยการศูนย์คดียาเสพติดและพนักงานสอบสวนเพื่อให้ปากคำในฐานะพยานกรณีไลฟ์สดเสียเงินให้เว็บพนันออนไลน์ร่วม ยี่สิบห้า ล้านบาทใน สาม เดือนพร้อมชี้แจงถึงความสนิทใกล้ชิดกับนายแทนไทยณรงค์กูลและนายพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์หรือน็อตสองนักธุรกิจชื่อดังที่มีส่วนพัวพันในคดีการฟอกเงินและเว็บพนันออนไลน์โดยนางสาวพิมรดาเปิดเผยก่อนเข้าให้ปากคำนะคะว่าวันนี้ตนได้นำเอกสารหลายอย่างเข้ามาเพื่อชี้แจงกับเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นเอกสารเกี่ยวกับรายได้และเส้นทางการเงินรวมถึงคอร์สการเรียนที่ตนได้ไปเจอกับบุคคลที่ปรากฏตามในข่าวทั้งนี้ยืนยันว่าไม่มีความกังวลเพราะไม่ได้ทำอะไรผิดและตนเป็นเพียงผู้เล่นเท่านั้นมาวันนี้ด้วยเจตนาที่ดีจากนั้นเส้นได้และคณะพนักงานสอบสวนได้ขึ้นลิฟต์ไปยังชั้นเจ็ดเพื่อเข้าห้องสอบปากคำต่อไปขณะที่ประเด็นที่พนักงานสอบสวนจะใช้สอบถามเส้นได้นั้นเนื่องด้วยมีบุคคลหกรายที่ DSI มอนิเตอร์อยู่และบางรายปรากฏอยู่ในภาพกลุ่มที่ไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันจึงต้องสอบถามว่าเส้นได้รู้จักหรือไม่รู้จักเว็บพนันได้อย่างไรมีใครในหกรายนี้แนะนำหรือไม่เพราะเห็นว่าเส้นได้ได้โพสต์ว่าเป็นการเล่นพนันแบบโต๊ะที่ต่างประเทศและถ้าหากเป็นเช่นนั้นจะต้องสอบถามว่านำเงินข้ามไปเล่นอย่างไรใช้บัตรเครดิตรูดหรือไม่หรือมีใครให้เครดิตและถ้าหากมีคนให้เครดิตบุคคลนั้นคือใครทำไมถึงกล้าให้เครดิตแล้วกลับมาชำระหนี้คนดังกล่าวอย่างไรรวมถึงคนที่กล้าให้เครดิตเส้นได้มีความเกี่ยวข้องกับเว็บพนันหรือไม่เป็นต้นค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสำคัญจาก ไอ เอ็น เอ็น Breaking News